สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมเส้นเล็ก รากผมฝ่อ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจาก อายุที่เพิ่มมากขึ้น การใช้ความร้อน การใช้สารเคมีต่างๆ หลังจากที่ประสบปัญหาแล้วก็ หาวิธีรักษามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้แชมพูลดการหลุดร่วง ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยจะเห็นผลชัดเจนที่เท่าไหร่นะคะ การใช้แชมพูเด็ก อันนี้อ่อนโยนแต่ทำให้เส้นผมกระด้าง จนกระทั่งตัดสินใจที่จะมาพบแพทย์ คุณหมอก็ให้ยามาทานนะคะ อันนี้ เห็นผลดีมากเลยค่ะ เส้นผมหนาดกดำมาก แต่มันก็จะไปมีผลกับฮอร์โมนด้วย ซึ่งก็ทำให้หนวดแล้วก็ขนหน้าแข้งเนี่ย เข้มขึ้นมากๆ ชัดเจนมาก ซึ่งอันนี้รับไม่ได้เลย ก็จำเป็นจะต้องหยุดยานะคะ จนกระทั่งมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ Balance H Hair Tonic นี้นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็สมุนไพรเข้มข้น อันนี้เป็นหัวสเปรย์นะคะ สะดวกมาก ฉีดพ่นได้ในวงกว้างนะคะ ฉีดแล้วก็ นวดให้ซึมซาบลงสู่เส้นผม ให้ซึมลงสู่หนังศีรษะนะคะ เป็นการบำรุงเส้นผม หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลยค่ะว่าผมหลุดร่วงน้อยลง ผมดูหนาดกดำมากขึ้น ผมเส้นบางๆที่รู้สึกว่าเหมือนรากมันจะฝ่อ ตรงนี้นี่กลับเป็นผมที่ สีเข้มขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาก เส้นผมนี่มีน้ำหนักขึ้นแล้วก็ไม่ชี้ฟูเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ถือว่าตอบโจทย์ในทุกมิติเลย ตอบโจทย์ในทุกๆด้านเลย เห็นผลจริงๆค่ะ